Hi Hi สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้คือเรานัดเพื่อนมาทานข้าวที่บ้าน ก็เลยไม่รู้ว่าจะรังสรรค์เมนูอะไร ตอนแรกก็คือว่าจะนั่งพูดคุยกันเฉยๆแล้วแต่ได้ของดีมาจ้ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้เพื่อนทานนิดหน่อย เพราะว่านัดเพื่อนเที่ยง ตอนนี้ก็ สิบโมงครึ่งกว่าๆแล้ว ต้องไปหุงข้าวแล้วก็เตรียมวัตถุดิบอันยิ่งใหญ่ที่เรารอคอยมานานเนี่ยให้เพื่อนได้ชิมกัน ส่วนตัวดิฉันก็คืออยากชิมมาก เช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าวัตถุดิบของเราวันนี้คืออะไร ทาดา ไก่ต้มน้ำปลาแม่อีพิมนะคะ เป็นคนชอบกินไก่ต้มน้ำปลามาก ความเก๋ของมันก็คือนุ่มนะคะ แต่เราก็ลองมาทำกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเอาไก่มาต้มนะคะ เขาบอกว่าให้ต้มแบบ ยี่สิบ นาทีนะคะนี่แล้วเราก็หุงข้าวร้อนๆรอพี่เอิร์กนะคะ ข้าวที่เราใช้เนี่ยเป็นข้าวยี่ห้อคุณเอสุภชัยนะคะ นี่เริ่มเดือดละเดี๋ยวมาดูกัน แต่ข้าวอ่ะก็คือของพี่เออร่อยมาก แต่ไม่อยากให้คาดหวังในการหุงข้าวนะคะเพราะกลัวแฉะอยู่เหมือนกันนะคะเมยา
อ่า
ลงมากินสิวันนี้พี่ทำไก่ต้มน้ำปลาของพิมรี่พายอยากกินหมา
กิน
ได้น่ารักมากวันนี้ก็เป็นการแบบเป็นชุดนุ่งกระโจมอก มาแล้วนะคะผู้ช่วยเราพี่ลูกพีชค่ะ
เจอเลยค่ะแม่
น้ำจิ้มของเราวันนี้จะออกเป็นรสชาติแบบไหนคะคุณลูกพีชคะ
วันนี้ เปรี้ยวหวานเป็น feel แบบไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ทำน้ำพริกโขลกเองกินที่บ้านเราสุดใจ
เออ แล้วรอเลยต้อนรับบอกว่าพี่เอิร์คคาดหวังมากพี่เอิร์คบอกว่าแกทำกับข้าวให้ฉันกินจริงเหรอเราไม่ได้บอกว่าเราเอาซื้อของพิมรี่พายมาเราแอบบอกว่า
จิ้ม เราทำเอง
เออชีเลยกลัว
แล้วเราต้อง
หนูอยากกินมากคือหนูเห็นใน TikTok ตอนที่เขาต้มไก่อ่ะมันหลุดออกจากกระดูกเลยอ่ะ
อันนี้เราต้องรู้ก่อนว่าเขารีวิวจริงไหมบางทีเขาก็จะอวยกันเกินเพราะว่าเห็นว่าเป็นพิมรี่พายโคโดนดาวมันมาเป็นตัวอีดอก
อ๋อ
แม่ใหญ่มาก
แป๊บนึงนะบ้านกูเรียกอันนี้แล้วลุย signature ของไก่ต้มน้ำปลาถ้าใครเคยกินอ่ะมันเหนียวนึกออกปะอุ้ยหลุดเลยเห็น
โอ้ย
เออเห็นไหมล่ะ
ไหมล่ะเขาเรียกว่ามึงมันหลุดอะตักก็คือหลุดหมดเลยดูดิมันหลุดหมดเลย
ไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลาค่ะพะโล้ค่ะตุนแล้วค่ะเนี่ย
แล้วกลิ่นออกมาด้วยนะ
อันนี้อยากรู้ว่าต้มหรือใช้หม้ออัดแรงดัน
มันจะเปื่อยไว
หม้ออัดแรงดันเอาไว้ตุ๋นเหมือนว่าเขาตุ๋นมันจะมีความเค็มกว่าไก่ที่เป็นไก่ต้มน้ำปลาปกติ
แม่มีคนมาแล้ว
หนูเอง
ดูนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาไปเม้นอีกว่าเมย่าแต่งตัวไม่เต็มเลยหน้าก็ไม่แต่ง
ว่า เฮ้ยอร่อยอ่ะแต่นี่ว่าต้องกินกับข้าวโชคดีนะที่หุงข้าวไหมอ่ะอุ้ยน้ำมันเลิศอยู่นะ ไม่เขาจะเป็นเซเว่นหรืออะไรวะ
เซเว่นก็ไม่ขายทุกอย่างเหมือนพิมพ์ริพาย
แม่มาแล้วน้ำ
ลงมาแล้ว
นี่ไง
จิ้ม
หนูตำเองกับมือเลยเมื่อกี้
น้ำจิ้มของเมื่อวานปะ
หนูตำเอง
เรื่องของเรื่องกูอยากกินม้าไก่ต้มน้ำปลาเพราะว่าอยากรู้ด้วยว่าไก่ต้มน้ำปลาที่มันอยู่ตามตลาดมันเป็น feel ไหนซึ่งมันก็จะเหมือนไก่ต้มที่มันเป็นหนังเหนียวอ่ะ
อ๋อ
นี่เราก็ตักหนังปุ๊บ
อืม
นี่ชิมตรงนี้
น้ำจิ้มสวด
กูลากตรงนี้
อืม
สุดๆต้องเป็นน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะไปดูเมย่าตำน้ำจิ้มกันว่าจะเป๊ะปังขนาดไหนหนูจะทำคนละสูตรกับพี่พีทไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
งั้นให้พี่พีทตำเถอะ
มันพยายามมาช่วยตามไงพี่รักให้
พอ
นี่ บอบออุ้ย ไม่ยากคิดว่าพี่เอิร์กจะเชื่อป่ะว่าพวกเราทำไก่ต้มน้ำปลากินเองอะ
เราต้องใจมากๆพี่เออช่วยดูด้วย
คือพี่ไม่ได้บอกพี่เอิร์กว่าเราซื้อไก่ต้มน้ำปลาพิมพ์ริพายมาแต่บอกว่าบ้านเราทำกินกันเอง
เขาเชื่อแหละแต่ว่าตั้งใจทำน้ำจิ้มจริงนะ
โอ้ ฉันบอกว่าข้าวเยเอคือที่สุดแล้วนะกูพูดหลายรอบแล้วรีวิวมาตั้งแต่บ้านเก่าเนี่ย ว้าวมารุอาวอันนี้เป็นน้ำจิ้มของน้องเมย่านะคะจัดได้น่าทานมากคุณเมย่าพี่ว่าพี่เอิร์กต้องเชื่อแล้วก็ภูมิใจในตัวพวกเรา
เป็นสูตรแบบว่าต้นตำรับชาววัง
อืมวางอีกคุณไก่มันแบบ ดูเนื้อมันดี texture ความแบบนึกออกปะความต้มน้ำปลามาแล้วดูน้ำซอสมันอะ ดิฉันพูดไปดิฉันก็ยั่วคุณผู้ชมไปดูดิ ลอดนี่คุณผู้ชมขออนุญาตอีสมาอวยก่อนพี่เอิร์กเลยเพราะว่าน่ากินมากๆคุณดูน่องดูน่องนี่ ดูดิดูดิ ดูความเนื้อความแบบ เฮ้ยนี่เป็นน้ำจิ้มนะคะแหม สูตรน้องเมยาราดไปบนข้าวนี้เลยบรข้าวสวยร้อนๆเวอร์นี่ค่ะ อืมจะอร่อยมาก
กี่ตัว
สี่แต่ว่าพอชาลิสาปะ
ไม่พออันนั้นคนเดียว
ขออนุญาตมึงใช่ปะกูยกกระดูกอะเนื้อหลุดหมดเหรอ
นี้ไม่ยากกินได้สิ
ใช่กระดูกมันก็กินได้นะร้านพี่มิตร
อ่ะ
กระดูกก็กิน
เดี๋ยวไปกินกระดูกเขาทำไมอ่ะอืม อืม
เข้ากันสุด
พูดอ่ะพูดก็พูดสำหรับฉันคุ้มค่าที่จะซื้อนึกออกปะคือถ้าใครอยากกินไก่ต้มน้ำปลาตอนเที่ยงคืนครึ่งอ่ะมันไม่มีให้กินไงดูดิ อืมกินนะอีเวน
ๆแล้วพออยู่ในกรุงเทพพี่มิกมันหากินยาก
พี่บอกกับเมย่าว่าเลยปะ
ทำไมไก่ต้มน้ำปลามันชอบไปอยู่ชานเมืองวะแล้วมันไกล
ทำไมมันชอบอยู่ชานเมืองความเก๋คืออะไรรู้ปะเยพิมพ์เขาเลิศเขาฉลาดตรงที่ไก่ต้มน้ำปลาชอบอยู่ตามตลาดนัดอย่างฉันน่ะเป็นคนขี้เกียจเดินตลาดก็จะไม่ได้กินอะไรแบบนี้เลยคุณผู้ชมไก่น้ำจิ้ม อืมเปิดเกมเลิศน้ำจิ้มเลิศนะ
ที่สุดชาววัง
ดูดูการบีบไก่
มันอร่อยมาก
อันจริงนะไม่ผิดหวังซีก็คิดมาแล้วแหละ
ว่าทำมาขายก็คือต้องทำให้แบบจึ้ง
มาแล้วหนึ่งสอง
ดี ไป
เอาก็เอา
เป็นลูกไก่น้อยไง
อ๋อเอเลี่ยนเลยเอเลี่ยนเลยเอเลี่ยนเลยแต่เห็นปุ๊บเอเลี่ยนเลย
แกของข้า
จริงๆเราต้องพนันกันแล้วนะว่ารอบหน้าชีจะทำอะไร
ซีฟู้
มีแล้ว
ด
น้ำจิ้มเหรอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่อีพิมพ์
น้ำพริกแม่อีพิมก็มีแล้ว
กากหมูกากหมูกากเจียวมีหมดนะ เขามีเยอะมากเลยนะในส่วนที่เป็นของเขาเองและในส่วนที่เขามาเอามาขายโอ้
ขายด้วย
พี่จะบอกว่าเลยปะเป็นแม่ค้าไม่สนุกนะเหนื่อยและขายของอย่างเงี้ยถามฉันกับอีพีได้เคยขายมาแล้วมัมเฉลิมเจ๊งไปเพราะว่าอะไรรู้ปะไม่ใช่ขายไม่ดีนะส่งไม่ทันแล้วไม่ชอบให้ใครมาด่า
เพราะ
ไปแล้ว
มึงเชื่อปะ กูขายวันแรกเปิดตัวมัมเฉลิมวันเดียวกูได้สามแสน
อืม
แล้วหลังบ้านนะแม่
ส่งไม่ทันแพ็คไม่
ต้องตอบคนเดียวอะทำไม่เป็นหรอก
ส่งยังคะข เลขหน่อย
อืมแล้วมันโมโหอ่ะอีคนตอบพวกเนี้ยคือนับถือแล้วอยากยกมือไหว้พวกแม่ค้าออนไลน์อ่ะอีคนที่ทำงานตรงเนี้ยได้อ่ะมึงสมมติเราตอบอันนี้เสร็จใช่ปะอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่าพอเราส่งว่าเรียบร้อยแล้วนะคะส่งที่อยู่อะไรเรียบร้อยมาก็คือจบขอบคุณไม่ต้องพิมพ์ก็ได้มันขึ้นมาใหม่
ใช่
ไม่ต้องขอบคุณแล้วกูต้องมาเอาอีเมื่อกี้ที่กูเพิ่งคุยไปอ่ะ
มันต้องมีลูกน้องลูกทีมอะเนาะพิมรี่พายเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นพนักงานเขาใช้คำว่ากองทัพกองทัพกองทัพ
เป็น กี่พันคนนะเขาบอกสองพันกว่าคน
สองพันกว่าคนมันยังมีคนบ่นเลยทำเล่นๆนะกูซื้อตู้แช่มาเลยแบบตู้แช่แพ็คของจอดอยู่บ้านเพื่อนพังมาแม่ไก่ต้มน้ำปลาพวกฉันทำเองมาเลยแขกรับเชิญเราต้องมาจากอินรวยเท่านั้น
โอ้โห
อาทิ
เยอะมาก
เมย่าเขาตั้งใจตำน้ำจิ้มให้พี่เอิร์กมาก
คือไก่ต้มเองเลยเหรอ
ต้มเอง
ต้มเองทำเองทุกอย่าง
แม่ชิมก่อนฉันต้มแต่เมื่อคืนเนี่ยเมย่า
ข้าวนี่ร้อนนะพูดถึงว่าถ้ากินไปนะฟินเริ่มหมดเลย
ร้อน บรืยแน่
เขาว่าเปื่อย
โอ้
แน่
มันเปื่อยรู้แล้วใครต้มเพราะเข้าทางเมย่าน้องเคี้ยวไม่เก่ง
<laughs> พี่โอ๊คเลิกบูลลี่
แม่แม่นี่น้ำจิ้ม
น้ำลายไหล
นี่น้ำจิ้มหนูตำเองกับมือ
นี่
โอ้ยโอ้ยฟิลเลอร์เนาะมันยาก
อุ้ยทำไมอ้าปากจนหัวสั่นเลยดอก
อืมอร่อยทำเองจริงเหรอ
ฉันทำเผื่อไว้ร่อนด้วยว่าเผื่อไปกินบ้าน
อ้าวไปทำใส่ถุงเลยเหรอ แต่รูปอะเหมือนนะ แต่ชื่อไม่ให้ อ๋อ อันนี้คืออันนี้เหรอ
เออมหัศจรรย์เนาะเขาเป็นคนตั้งใจทำนะฉันจะบอก
เออเขาตั้งใจทำทุกอย่างเลยอะดูเขาเป็นตัวอย่างเราขายนี่ไหมล่ะ เป็ด
ฉันเพิ่งพูดว่าอะไรรู้ปะขายของมันเหนื่อยฉันคนหนึ่งที่ไม่เอาไปจำมัมเฉลิมได้ไหมฉันเครียดหัวจะระเบิด
เพิ่งพูดไป แต่เมื่อกี้ก็นั่งทายกับพี่มิกว่าพิมรี่พายเขาจะขายอะไรต่อ
เราคิดว่าอะไร
บ้านรถ
<laughs>
ถ้าเขาทำมันเขารวยแน่เลยอะโครงการหมู่บ้านอะ
เขารวยอยู่แล้วเขาทำไปหรอ
โครงการพิมพิพาย
บ้านจัดสรรพิมพ์ริพายเหรอ
เออแล้วบ้านเขาอยู่ตรงกลางเป็นนิติ
ไม่
นิติที่มีไก่แล้วต่อไปพิมพ์พายก็จะมีอะไรบ้าง
อะไร
ร้านอาหาร
ใช่แม่ขายของกินเยอะมาก
ที่มีของพิมพ์ริพายอยู่แล้ว
เนาะ
เนาะเออเขาน่าทำอ่ะ
อืม
แต่อร่อยอ่ะ
อร่อยนะเมื่อวานฉันอยากกินแล้วของทียังไม่ส่งฉันก็เลยซื้อมาเพราะไก่ต้มน้ำปลาที่มันเป็นของตลาดหนังมันเหนียว
อืม
อืมแล้วสีมันจะเหลืองกว่านี้ด้วยมันจะเหลืองแบบ
อืม ที่ที่
ขมิ้นพอลูก
เออหนูพูดแรงไปขอโทษที่เรากินข้าวอยู่โอเค
พูดได้ก็พูดได้
เยี่ยวขี้หนอง
พูดได้
หัวสิว
ได้
สิวผดผิวไม่ดี <laughs>
อันนี้เหมือนว่าที่บ้านมีงานบุญแล้วคือต้มไก่จะบอกว่าอย่างนี้ก่อนอันนี้เห็นกระแสเขาดีมากแล้วไม่เคยเข้าใจเลยมันจะเป็นยังไงวะมันจะตุ๋นมันยังไงเนื้อมันจะเปื่อยยังไงวะอ๋อพอที่จะออกเข้าใจเรื่องมันเปื่อยอยู่แล้วแค่เรามาทำให้มันร้อนแล้วเนาะ
ใช่
คือแค่ว่าเอาถุงนั้นใส่ไปในน้ำร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
อืมโคตรง่ายเลยทำไมพิมพิพายเขาไม่เป็นนายกอ่ะนายกพิมพิพาย
เขาเสร็จเลย
เขาก็ขายอย่างอื่นหมดเลยดิ
อืม
อืมขายทุกอย่าง
เรือดำน้ำเขาก็ขายเนี่ย
มือสองเหรอ
มือสอง
เนี่ยว่าเจ้ามาจริงก็ว่าขายคืนจีน
อืม
เอาเอไปเลยขายทุกประเทศ
ตอนที่มาประกาศกิ๊ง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 ทำอะไรอ่ะ
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะเรือดำน้ำค่ะมือสองไม่ได้ใช้จอดไว้เฉย พี่เอิร์กขอคะแนน
นี่ให้สิบ
นี่ก็ให้สิบเพราะว่านี่ไม่เคยกินไก่ต้มน้ำปลาที่เปื่อยแล้วอร่อยขนาดนี้ signature ของไก่ต้มน้ำปลาคือหนังเหนียว
เหนียวแต่เนี้ยนุ่มมันรสชาติเป็นกลางที่แบบอร่อยอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มเราจะเป็นสูตรไหนก็อร่อยเข้าใจปะ
เอออย่างที่เราบอกตอนแรกว่าไก่ต้มน้ำปลาถ้าอยากกินน่ะสั่งไกลมากเพราะมันมีแต่ชานเมือง
อืม
ตามตลาด
จริง
ที่ขับรถผ่านแล้วเป็นแบบเต็นท์
เออ
ค่าแก๊บห้าร้อยค่าไก่ร้อยยี่
ช่วงนี้ได้เลยเนี่ย
หนูก็ให้สิบเพราะมันนวลเหงือกมากมันนิ่มอ่ะ สุดๆอืม
นัวเหงือก ก็สมชื่อไก่ต้มน้ำปลาก็คือกินกับข้าวอร่อยมาก
อืม
เดี๋ยวเราขอลาไปด้วยคำว่า ไก่ต้มน้ำปลา
กับน้ำจิ้มปลาร้า
ไม่ได้ใส่
ไม่เป็นไรก็อร่อยเหมือนกัน
อยากกินก็กินไป
ไม่อยากกินโดนพิวตี้พายตบ
กินได้กับสอง ฉันงงมาก
อ่ะยังไงวันนี้เราสามคนต้องลาไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ <laughs> มีดอกคนเหี้ยอะไรแดกข้าวเมื่อยหน้ามาก
อร่อยอ่ะ
ฉีดฟิลเลอร์มันกินยาก
แล้วปากตัวเองเป็นคนปากเล็กอะแต่สารแหน่เนี่ย กินข้าว แล้ววันนี้เราสามคนต้องลาไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับบาย ไก่ต้มน้ำปลา
อภิวันทา
น้ำจิ้มเลิศ
ไม่ใช่เรียงคำเรียงอะไรก็ได้